โรงเรียนบ้านคลองคราม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นางสาวภวมัยเพชรคงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองคราม และนางสาวปัทมาพรบุญกรด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองคราม โรงเรียนบ้านคลองคราม ได้น้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ผ่านกระบวนการขั้นตอนการดำเนินงาน รูปแบบ smart model มาปรับประยุกต์ใช้ในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม เด็กดีศรีคลองคราม น้อมนำตามพระราโชบาย ซึ่งกระบวนการขั้นตอนของการบริหารในรูปแบบ smart model ประกอบด้วยลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง S SWOT น้อมนำพระราโชบายผ่านการวิเคราะห์ สู่การปฏิบัติด้วยหลักคิด และวาทะของท่านพุทธทาสภิกขุที่ว่า คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง สอง M Management สร้างความเข้าใจ เน้นการเข้าถึง สู่การพัฒนา ผ่านกิจกรรมปลุกพลังระดมความคิด สู่การปฏิบัติ โดยทำโรงเรียนให้เปรียบเสมือนบ้าน และบ่มเพาะผู้เรียนออกเป็นสามสอ ได้แก่ สอที่หนึ่ง สร้างความตระหนัก สอที่สอง ส่งเสริมคนดี สอที่สาม สานฝันเด็กน้อย สาม A Activity จัดกิจกรรมสามสอสู่ผู้เรียน สอที่หนึ่ง สร้างความตระหนัก จัดกิจกรรมที่สร้างความตระหนัก แสดงออกถึงความรู้ ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยมือเรา กิจกรรมรวมพลังยืนตรงเคารพธงชาติ กิจกรรมเทิดทูนสถาบัน สอที่สอง ส่งเสริมคนดี จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และพฤติกรรมอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมพี่ชวนน้องเข้าวัด กิจกรรมถุงปันสุข กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรมวิถีพุทธ สอที่ สาม สานฝันเด็กน้อย มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับประสบการณ์จริง เช่น การแข่งขันมารยาทไทย พานธูปเทียนแพ ภาพยนตร์สั้นต้านทุจริต ทดสอบธรรมศึกษาทางก้าวหน้า สี่ อาลิซาร์คิด วางแผน ลงมือทำ สู่ผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา บริหารสถานศึกษาด้วยคุณธรรม นักเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบโรงเรียนและสังคม แสดงออกตามวัฒนธรรม ประเพณี และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ห้า Teachers พระราโชบายสู่ความเชื่อมั่น นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีความเชื่อมั่นไว้วางใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้สู่วิถีคนดี ที่มุ่งเน้นผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง ดี มีสุข การดำเนินกิจกรรมผ่านนวัตกรรม เด็กดีศรีคลองคราม น้อมนำตามพระราโชบาย ภายใต้แนวคิด smart model เป็นการน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ รู้ตระหนัก รู้หน้าที่ ทำความดีให้งอกงาม เด็กดีศรีคลองคราม น้อมนำตามพระราโชบาย